นารีทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดอุดรธานี และทรงร่วมฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชน และกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
พระราชทาน ร่วมกับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์
วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
โรงพยาบาลอุดรธานี โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี
เสด็จไปยังวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาด
โรงพยาบาลกู่แก้ว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว
ในพื้นที่อำเภอเมืองอุดรธานี ในการนี้ทรงร่วมฉีดวัคซีนพระราชทานป้องกันโควิดสิบเก้า
ประจำจังหวัดอุดรธานีที่ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทาน
ให้กับประชาชน
ร่วมกับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์
และกลุ่มเปราะบางในจังหวัดอุดรธานี
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
ด้วยวัคซีนพระราชทานไฟเซอร์
โรงพยาบาลอุดรธานี
ไฟเซอร์ หนึ่งพันโดส
โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี
ซิโนฟาร์ม สองร้อยห้าสิบโดส
โรงพยาบาลกู่แก้ว
ซิโนแวคสองร้อยห้าสิบโดส
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่อำเภอเมืองอุดรธานี
และแอสตราเซเนกา ที่ทางสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีนำมาร่วมฉีดด้วย ทั้งนี้ได้ทรงให้ความสำคัญด้านการสาธารณสุขเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน
ในการนี้ทรงร่วมฉีดวัคซีนพระราชทานป้องกันโควิดสิบเก้า ให้กับประชาชนและกลุ่มเปราะบางในจังหวัดอุดรธานี
โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่เข้าไม่ถึงบริการ ทางการแพทย์และสาธารณสุข
ซึ่งวัคซีนพระราชทานประกอบด้วยไฟเซอร์หนึ่งพันโดส
และทรงห่วงใยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ซิโนฟาร์มสองร้อยห้าสิบโดส
ในหลายพื้นที่
ซิโนแวคสองร้อยห้าสิบโดสและแอสตราเซเนกา
จึงมีพระประสงค์เร่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนและกลุ่มเปราะบาง
ที่ทางสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีนำมาร่วมฉีดด้วย
เพื่อลดอัตราการป่วยหนักหากมีการติดเชื้อ
ทั้งนี้ได้ทรงให้ความสำคัญด้านการสาธารณสุขเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน
โดยพระราชทานวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้าให้กับหน่วยแพทย์อาสา
โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่เข้าไม่ถึงบริการ
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งมีความพร้อมของทีมอาสาสมัครแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ทางการแพทย์และสาธารณสุข รวมถึงยังทรงห่วงใยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าในหลายพื้นที่
กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ
จึงมีพระประสงค์เร่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนและกลุ่มเปราะบาง
สำหรับวันนี้หน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดอุดรธานี
เพื่อลดอัตราการป่วยหนักหากมีการติดเชื้อ
ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานป้องกันโควิด สิบเก้าที่จังหวัดอุดรธานีสองแห่ง
โดยพระราชทานวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับหน่วยแพทย์อาสา
ได้แก่วัดเกศรศิลคุณอำเภอเมือง
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีซึ่งมีความพร้อมของทีมอาสาสมัครแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
และวัดป่านาคำน้อยอำเภอนายูง ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบห้านาฬิกา
ที่กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ
มีผู้มารับบริการฉีดวัคซีนพระราชทานที่วัดเกศรศิลคุณเก้าร้อยสิบสามคน
สำหรับวันนี้หน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดอุดรธานี
และวัดป่านาคำน้อยจำนวนสามร้อยคน
ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานป้องกันโควิดสิบเก้าที่จังหวัดอุดรธานีสองแห่ง
ในการเสด็จไปยังวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดมี
ได้แก่วัดเกศรศิลคุณอำเภอเมือง
พระสงฆ์สิบรูปรวมถึงพระราชบริพารในพระองค์
และวัดป่านาคำน้อย อำเภอนายูง
และประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานี
ระหว่างเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบห้านาฬิกา
ในพื้นที่เวลาทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดอุดรธานีด้วย
มีผู้มารับบริการฉีดวัคซีนพระราชทานที่วัดเกศรศิลคุณจำนวน เก้าร้อยสิบสามคนและวัดป่านาคำน้อยจำนวนสามร้อยคน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเปิดชมรมสิรินันทวันและศูนย์ร่วมใจสิรินันทวันที่โรงแรม
ในการเสด็จไปยังวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดวันนี้ได้ทรงบาตรพระสงฆ์สิบรูป
เทพวิทยา
ร่วมกับข้าราชบริพารในพระองค์ และประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีในโอกาสที่เสด็จไปทรงเยี่ยมการปฏิบัติงาน
จุฬานาฬิกาห้าสิบนาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
ของหน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดอุดรธานีด้วย
เสด็จไปยังโรงเรียนกรุงเทพวิทยาคมตำบลบางพรทรงเปิดชมรม